คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมลูกรักของเรานะทุกคนลูกรักอีกแล้วนะ Lucky Neko ก็มากันในช่วงเวลา Jackpot Time เนาะคุณอะไรก็ได้นะแจ้งเข้ามาเนาะก็จะมีสี่เกมหลักๆเหมือนเดิมนะอ่ะมีไอ้แปะเนาะ Lucky Neko อ่า Tree of Fortune นะแล้วก็ไอ้วัวแดง Fortune Ox ของเรานั่นเองนะอ่ะตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มไปเองนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นไอ้วัวเนาะวัวหรือกระทิงก็ไม่รู้นะทุกคนมันคือวัวหรือมันคือกระทิงนะแต่ก็เรียกมันวัวนะอ่ะอันนี้ก็เป็นแมวเออมีคนไปเล่นอยู่อ่ะอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะมันก็อาจจะมีน้อยนิดนึง อ่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะบ่ายๆโอเคก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนปาเลสโกอ่ะมาค่ะทุกคนก็วันนี้นะทุนสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเนาะสามร้อยเยอะไปนะจะซื้อฟรีนะโอเคร้อยห้าสิบไปเบ็ดสองพอนะทุกคนเพราะว่าทุนเรามาสองร้อยนะซื้อเบ็ดหนึ่งบาทมันก็กระไรกระไรอยู่นะทุกคนมันได้น้อยเกินไปอ่ะถ้าฟุกได้เยอะโบ๊ะบะนี่ก็ถือว่าโชคดีนะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะได้น้อยนะทุกคนเพราะว่าก็อย่างว่าแหละนะเบ็ดหนึ่งบาทเอาอะไรกับมันมากอืมเบ็ดสองก็ได้น้อยเหมือนกันนะทำเป็นเล่นอืมเขาปั้นช่องสองเออซูชิช่องสาม อื้อหือว้าวอีสัตว์เอ้ย ร้อยห้าสิบกูได้อยู่เจ็ดสิบสี่บาท ไอ้เหี้ยเอาใหม่ หมดก็เติมเข้าไปใหม่นะทุกคน รู้สึกว่ามันก็เล่นค่อนข้างยากนะ ตั้งแต่ที่ปิดปรับปรุงไปนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นหรือเปล่านะ แต่หมกส่วนตัวหมกเป็นนะ ปกติก็ยากอยู่แล้ว อันนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะทุกคน อื้อหือเคซูชิ อ่าได้ซูชิ โอ้โห ขาดทุนอีกแล้วมั้งเนี่ยกู โอ้โห ดอกสุดท้าย อ่า ยังได้อยู่ดอกสุดท้าย คูณสิบหก เออ อ่า ลุ้นแตกในไปอีก อื้อหือ ไม่เข้า ซูชิก็ไม่ได้ สองร้อยสามสิบเก้าบาท อ่า ถือว่าไม้นี้กำไรนะทุกคน เอา สองร้อยแปดสิบเก้า หาอะไร สองร้อยแปดสิบสาม ไม้นี้ก็ขอ ถ้าไม่ได้กำไรมากมายก็ขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอนะทุกคน ขอได้ทุนคืนให้มันซื้อไม้ต่อไปได้ก็ยังดีนะ ข้าวปั้น อืม ได้เอว่ะ อือหือ ข้าวปั้นลงผิดช่องลูก หนูลงผิดช่องลูก หนูต้องไปลงช่องหนึ่งนะลูกนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยขาดทุน โอ้โห ขาดทุน โอ้โห ห้าสิบสอง ไม่ต้องพูดถึงแต่ทุกคนว่าขาดทุนเท่าไหร่ ก็ขาดทุนก็คือขาดทุนนั่นแหละ ไม้นี้ยังไงไม้สุดท้ายนะ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อแล้ว อือหือ ยังว่าว ยังว่าวอยู่ อือหือ ยังว่าวอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เออ มาหน่อย ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะ แต่ว่าเราก็ยังพอมีเงินซื้อไม้ต่อไปได้นะทุกคน ตอนนี้เรามีอยู่ร้อยเก้าสิบอ่า กำไรแล้ว สิบเจ็ดบาท โอเค ไม้นี้ก็ถือว่าได้ทุนคืนนะทุกคน แล้วก็ได้กำไรมา สิบเจ็ดบาทเนาะ <laughs> น่ารักกรุบกริบนะทุกคน สิบเจ็ดบาท ก็ยังดีกว่าขาดทุนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะซื้อนะทุกคน แต่ว่าขอปั่นก่อนนะนิดนึง อื้อหือ โอ้โห ปั่นเองก็ ก็เกลือใช้ได้เลยนะ ปั่นเอง โอ้โห ก็คือว่าวรัวๆ ให้ตายเถอะ โอเค ซื้อเลยนะ เอาวะ เหลือยี่สิบเก้าบาท <laughs> ไอ้เหี้ย ไม้นี้ก็เหมือนเดิมนะทุกคน ถ้าไม่ได้กำไรเนาะ ขออย่าขาดทุนก็พอแค่นั้นแหละ ขอทุนคืนเพื่อจะได้ซื้อไม้ต่อไป เคมาช่องสอง เค อื้อหือได้ พัด พัด อ่าได้ วายแตก สิบ เอ เจ อื้อหือ เรียงมาเป็นตับ อื้อหือ ไม่มีตัวคูณ เอ้ย ไม่ใช่ ตัวคูณมี แต่มันมีน้อย โอเค ไม้นี้ก็ได้ทุนคืนมาแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นกำไรนะ เปลี่ยนเป็น J เออ ให้มันได้อย่างนี้ เข้าปั้น A ไหมช่องหนึ่ง A โอ้โห A แปดสิบหกบาท ดอกสุดท้าย เก็บตัวคูณ ดอกสุดท้าย อ่า ดอกสุดท้ายยังได้อยู่ K ช่องสอง เขาปั้นช่องหนึ่ง อ่า ได้เขาปั้น ได้ K ด้วย พัดอ่ะ พัดลงด้วย อื้อหือ ได้กองแทน อ่ะได้พัด จบ เออ ไม้นี้ถือว่ากำไร กำไรพอสมควรนะทุกคน เพราะว่าเราได้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเนาะ ซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบก็ค่อนข้างที่จะกำไรนิดนึง อืม เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ปั่นทิ้งก่อน สามร้อย มา สามร้อยบาท อย่างน้อยถ้าเบ็ดสี่ไม่ได้นะทุกคน เราก็ยังมีทุนไปซื้อเบ็ดสองต่อ เค เข้าปั้น อืม ได้เข้าปั้น เคช่องสอง อื้อหือ ได้พัดแทน อืม พัด พัด อืม ไม่ได้พัด ไอเวนเอ้ย อืม ซูชิอ่ะ ซูชิอ่ะ ร้อยถ้วน เหลือสามหมุน กูยังไม่ได้ทำ ทุย กูยังไม่ได้ทุนคืนเลย เค สิบ โอ้โห สิบอย่างสวย สิบช่องหนึ่ง สิบ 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 อืม ได้ สามร้อยยี่สิบ เออ สี่ร้อยยี่สิบ อ่ะ ค่อยใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะทุกคน ได้ทุนคืนแล้วนะ สามร้อย ดอกสุดท้าย ไม่ได้นะ เก็บตัวคูณไป คูณสิบหก ไอ้เหี้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อ่ะ โอเค ก็ถือว่าได้กำไรมา สองร้อยกว่าบาทเนาะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ เพราะว่าเบ็ดสี่ก็ซื้อสามร้อยนะ อ่ะ โอเค ซื้อต่อเลยนะทุกคน อื้อหือวันนี้คือแบบว่ามันแข็งมากนะทุกคนวันนี้ดูดิ สิบนาทีแล้วอะซื้อตั้งแต่เบ็ดสองอะซื้อไปกี่ไม้อะยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ยังอยู่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอยู่เลย โอ้โหว้าว เค อ่ะได้ข้าวปั้น เคด้วยเค สิบช่องหนึ่งสิบอื้อหือหน่วง อ่ะได้ได้ได้เจ็ดสิบแปดบาท สองร้อยแปดสิบ อีกยี่สิบบาท ปึ้ง ได้คืนแล้วนะ โอ้โห หน่วง เออ หน่วง หน่วงมาก ร้อยสิบสองบาท อีกสามรอบ วันนี้ถ้า ลุ้นให้เข้าเองนี่ก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะทุกคน ขนาดซื้อแม่งยัง ยัง ยัง ยังได้น้อยอ่ะ สี่ร้อยเก้าบาท ได้กำไรมาร้อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยซื้อ ปั่นทิ้งก่อน สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มา เบ็ดห้า ยังไงซื้อมาขนาดนี้แล้ววัน วันนี้ก็ต้องได้กำไรละวะ สิบช่องสอง อื้อหือ อื้อหือ ได้พาร์ท โอ้โห เบ็ดห้ากู โคมไฟ อ่ะ ได้เขาปั้น อ่ะ ได้โคมไฟ เออ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบแปดบาท เออ ได้กำไรอยู่นะ นิดหน่อย ไอ้เหี้ย กำไรแบบว่ากำไรโคตรน้อยอะทุกคน ไอ้เหี้ย โอ้โห เจ ยูวีนะ หมด หกร้อยหกสิบเอ็ดบาท กำไรก็ นั่นแหละ คิดเอาเองนะทุกคน ประมาณ สองสามร้อยเลยเนาะ ไม่เก่งคณิตไง คิดไม่ทัน เค ช่องสอง เค อื้อหือ หน่วงอ่ะ หน่วงมากเลยอ่ะ สิบ เจเลอร์ ได้ เอ ไปดิ อ่ะ สองร้อยสี่สิบ อีกบาทหนึ่งนะ สองดอกสุดท้าย โอ้โห ดอกนี้ว่าวแล้วหนึ่ง โอ้โห กำไรกี่ก๊อกมาก สี่ร้อยสามสิบหกบาท กำไรกูไม่ถึง ไม่ถึงร้อย โอ้โห น่วงไปอีก อ่ะ ไปเลยนะ เบ็ดหก สี่ร้อยห้าสิบ จัดไป กูต้องได้กำไรสักเบ็ดแหละ เอาดิ อ่ะ หน่วงอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โห ไหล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 ไปดิ โอ้โห โอ้โห เกินไปละ เกินไปละ มึงจะไหลนานเกินไปละ เฮ้ย ทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งไหลโคตรนาน อ่ะ เครือข่ายไม่ว่าง คืออะไร อ่ะ มาละ โอ้โห ยังได้อยู่แปดสิบแปดบาท โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบกู ร้อยแปดสิบ โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบ ขาดทุนดิ ได้สองร้อยหกสิบแปดอะ ขาดทุนดิ ไปเอา เอาเบ็ดแปด หกร้อย กูขอละเบ็ดแปดเนี่ย อืม ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เออ สวย อื้อหือได้แต่ได้แค่คูณสี่เนี่ย มาทำไม อืมพัด อืม ขาดทุนเหรอ โอ้โห ขาดทุน สามร้อยหกสิบ ขาดทุน กูซื้อไปหกร้อย อีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคน แม่ง คือแม่งไม่ไปไหนเลยอะทุกคน ก็คือเกมมันแข็งมาก อ่ะทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะว่า ซื้อตั้งแต่เบ็ดสองอ่ะ ขยับมาเรื่อยๆจนเบ็ดแปดอ่ะ ก็ทุกคนก็ <laughs> แม่กูยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสองพัน อือหือสิบ สิบ สิบ เออ เจ็ดร้อยสิบหกไปดี ซูชิ อือหือเค ได้เจ พี่สัตว์กูบอกเค ได้คิว อ่ะ อีกแล้ว หน่วงอีกแล้ว โอ้โห เค ก็ยังไม่ได้ <laughs> เออ พันสองเป็นสิบหก เออ ไม้นี้ถือว่า ได้กำไร ให้มันได้กำไรแบบเนี้ย เออ มันค่อยคุยกันได้หน่อยนะทุกคน ไม่ใช่ได้แบบ อื้อหือ กิ๊กก๊อกมาก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า ได้สองพันแล้ว อืม เก็บตัวคูณไปดิ เก็บทำไม เก็บทำไมก่อนมันหมดแล้วนะฟรี สองพันสามสิบสาม บาททุกคน ก็ได้มา สองพัน แล้วนะ ก็คือหัวร้อนมากแม่ง ยี่สิบ นาทีแล้วทุกคนไอ้เหี้ย แม่งตั้งแต่เบ็ดสองบาทอะซื้อแบบโอ้โห กระหน่ำ summer sale ไปเลยนะทุกคน อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคน เหนื่อยมากเลยอะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย